พากันตั้งใจเราทั้งหลายมาที่นี่ พากันมาที่นี่ มาด้วยอะไร อะไรเป็นผู้พามา ใจ ใจตัวเดียว การมาในที่นี้ ก็เป็น เรื่องที่ แต่ดั้งเดิมแล้วยากลำบากทุรักทุเล การเดินทางมา ยากลำบาก เพราะว่า พระ ธุดงค์กรรมฐาน ซึ่งเป็นทหารของพระพุทธเจ้า มาเพื่อหาวิเวกทำความเพียรภาวนา และก็มาอาศัยชาวกะเหรี่ยง ชาวกะเหรี่ยงก็ยินดีพอใจ ชาวกะเหรี่ยงก็มีชีวิตอยู่อย่างทรหดอดทน พระป่าก็ต้องการมาทรหดอดทน และก็เริ่มเรื่องด้วยพวกสนับสนุน คือคณะ นายทหารเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย ซึ่งเป็นทหาร ของโลก ก็เต็มไปด้วยความชีวิตที่ทรหดอดทน มาเริ่มเรื่องล้วนแต่พวกที่เสียสละ เสียสละมาผจญอยู่กับความทรหดอดทนนะ และการเดินทางมาในการก่อนทางก็ยากลำบาก ขึ้นเขาก็ยากลำบากบางครั้งก็รถมาประสบอุบัติเหตุ แต่ว่ามาคราวนี้ ตั้งแต่อาตมามาในที่นี้จนกระทั่งถึง ครั้งนี้ เป็นโชคลาภ ของศรัทธาญาติโยมที่นับว่ามีเส้นทางที่ดี ดีที่สุด ในตั้งแต่แรกเริ่มมาจนบัดนี้ดีครั้งนี้ทั้งทางขึ้นเขาก็ดีครั้งนี้ ดีเป็นพิเศษเดียว ในการร่วมมือจากทางราชการทราบข่าวแล้วก็เป็นการร่วมมือที่ดีที่สุดอีก ก็ฝ่ายทหารอีกก็ได้ เนี่ย พระทหาร โยมทหาร แล้วก็ความร่วมมือของคณะทหารเนี่ยทหารพระพุทธเจ้าทหารโลก เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจกันดีว่าเรื่องของทหารแล้ว ก็เป็นเสียสละเพื่อรักษา ส่วนใหญ่ เสียสละความสุขความสะดวกส่วนตัวเพื่อรักษาส่วนใหญ่ ทหารรักษาประเทศ รัก รักษาพระศาสนา เราท่านทั้งหลายที่มาในที่นี้ ก็มาช่วยกันรักษาพระศาสนา มาด้วยใจ มาด้วยใจ ใจพามา สิ่งที่มาสำเร็จร่วมกัน จากเบื้องต้นขึ้นมาจนถึงปัจจุบันก็ใจตัวเดียว ใจตัวเดียวพามาใจตัวเดียวทำ เรื่องของใจ และก็เข้ามาหาประโยชน์ทางด้านจิตใจ เพื่อจุดเดียวคือ รวมธรรมทั้งหลายเข้ามาไว้ที่ใจ รวมธรรมทั้งหลายเข้ามาไว้ที่ใจ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พากันมา ทำบุญทำทาน ก็มาทำบุญทำทานเพื่อรวบรวมธรรม เข้ามาไว้ที่ใจ พากันมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็เพื่อจะรวมความรู้ความฉลาดของธรรมเข้ามาไว้ที่ใจ พากันมารักษาศีลก็เพื่อรวบรวมธรรม ทั้งที่เรียกว่าศีลธรรมเข้ามารวมที่ใจ เข้ามาสนับสนุนดวงใจ ทานธรรมศีลธรรม และก็ภาวนาธรรม พร้อมไปด้วยการลดอ่อนน้อมไว้เรียกอปจายนธรรมการอดอ่อนน้อมเคารพคารวะ การช่วยขวนขวาย ของฝ่ายสถานโยมท้องถิ่น ของคณะ ข้าราชการทั้งทหารตำรวจ และข้าราชการพลเรือน ก็ด้วยใจ มุ่งสนับสนุนกันทางเรื่องจิตใจและต้องการผลที่มารวมก็ที่ใจ เอาธรรมทั้งหลายมารวมไว้ที่ใจที่ใจ ใจตัวเดียว รวมศีลเข้ามาที่ใจ ศีลคืออะไร คือตัวปกติ ปกติของอะไรปกติของกุศลเจตนา ตั้งจิตเจตนาเป็นกุศล ตั้งจิตเจตนาเป็นเมตตากรุณา จนตัวศีลคือตัวจิตเจตนา ที่เป็นกุศลนั้นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ จากปรารภเหตุภายนอกจนกระทั่งมารวมเข้ามาปรารภอาเหตุ มุ่งเหตุสนับสนุนที่ใจ รวมเรียกว่า เอาศีลเข้ามาไว้ที่ใจ รวมความดีให้มันมีกำลังเด่น จนมีปีติปราโมทย์ เกิดอิ่มเบิกบานมารวมที่ใจ เอาปัญญาสารพัดที่แก้ปัญหา ความติดขัด ความขัดข้องนานาประการ ที่เราได้ฝากที่ต้องมีอยู่ด้วยกัน เพราะเราเป็นชาวโลก ทอดกายวาจาใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้าไปคลุกอยู่กับโลก เหมือนกับ ไส้เดือนที่ขึ้นมาจากดิน ไปคลุกอยู่บนที่ฝุ่น แต่ก็พยายามที่จะถดถอย ตัวกลับเข้ามาที่เดิม ไม่ไปคลุกฝุ่นกันต่อไปเพราะเห็นโทษเห็นทุกข์ ด้วยเห็นว่าเขินปล่อยคลุกลงไปแล้วมันก็มีแต่ตาย ตายตัวเดียวตายตัวเดียว เราจึงได้ถอยเข้ามาต้นตอคือใจ ต้นตอคือใจ ต้องการทำดีเพื่อจะมารวมไว้ที่ใจ สละละชั่วที่มันมีอยู่ กีดขวางอยู่ที่ใจ ตัดต้นมหาเหตุที่ใจ ย้อนมาเป็นมีศีลเด่นเป็นกุศลเจตนาเด่นอยู่ จนมีปีติปราโมทย์เอิบอิ่มเบิกบานเด่นอยู่ในดวงใจ จนใจมีอิสระ การรบกวนรังควานของอารมณ์โลกโลก ที่จะรังควานให้ตัว จิตเจตนานี้ล้มไม่ได้ การกระทบกระเทือนและกีดขวางย่อมมีแต่ว่า ตัวกุศลเจตนาที่ตั้งเด่นนั้นไม่มีลบ ไม่มีเปลี่ยนแปลง ซึ่งต่างกว่าผู้ที่อ้างตัวว่าปฏิบัติศาสนาเป็นจำนวนมาก เอาความอ่อนแอของตนเอง มาเป็นเครื่องอ้าง เอาความอ่อนแอนั่นแหละเป็นเครื่องวัดธรรมวินัย เอาความย่อหย่อนละหลวมนั่นแหละมาเป็นเครื่องวัดธรรมวินัย เอาความมักง่ายแหละเป็นเครื่องวัด กลายเป็นว่า ธรรมวินัยอยู่มีที่ความอ่อนแอ ทำไมธรรมวินัยมีที่ความเหลวไหล ธรรมวินัยอยู่ที่ความละหลวม ธรรมวินัยอยู่ที่ความมักง่าย ยกตัวอย่าง ในการปฏิบัติศาสนา มีพระธุดงค์ซึ่งเป็นชั้นศีลเท่านั้นแหละ ศีลชั้นอุกฤษหรือว่าชั้นสูง คือเนสัญชิกธุดงค์ การอยู่ด้วยอิริยาบถสามคือยืนเดินนั่งไม่มีนอน เพียงแต่ปฏิบัติธุดงค์ที่นี้ พระตั้งแต่ชั้นสมเด็จ ที่เป็นมหาปริญญาแปดประโยคเก้าประโยคแล้วได้รับยกย่อง เป็นเกียรติทางโลกโลก ค้านกันเสียงสะเทือนสะท้านว่าเป็นอยู่ไม่ได้ ชีวิตที่ไม่มีการนอนอยู่ไม่ได้ ต้องไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ เนี่ยค้านกัน ค้าน ค้านคนที่ปฏิบัติก็คือค้านธรรมวินัย ว่าธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านี่เป็นของดีจริงมีคุณมีค่ามีความอัศจรรย์จริงๆแน่ และว่าอย่างผู้ที่ไม่ได้เข้ามาใกล้ชิดก็ยังมีค้านอยู่ในจำนวนมาก นี่ ขอให้พากันพิจารณาว่า เอาความอ่อนแอความเหลวไหล ความละหลวม เป็นเครื่องตีความหมายธรรมวินัยเลยกลายเป็นธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นธรรมวินัยของคนเหลวไหล เป็นธรรมวินัยของคนอ่อนแอ เป็นธรรมวินัยของคนนะ ธรรมวินัยของคนที่จมโลก พอเอาธรรมวินัยมาจับเข้า มันมีอารมณ์ค้าน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอน สาวกสาวิกาทั้งหลายว่า ธรรมวินัยของพระองค์นั้นต้องสันทิฏฐิโก คือปฏิบัติให้เห็นด้วยตนเอง ถ้ายังไม่ปฏิบัติให้เห็นด้วยตนเองมันก็ค้านกันอยู่เรื่อยไปแล้วก็สงสัยอยู่เรื่อยไปแล้วก็ค้านอยู่เรื่อยไป เพียงขั้นศีลนั้นก็ยังค้านกันแซวไปในเมืองไทยอีกแล้ว แล้วก็ขั้นศีลของคนอื่นจะค้านกันอีกเท่าไหร่ เพียงกินข้าวมื้อเดียว ก็ค้านกันเต็มไปหมด ว่ามันเป็นอยู่ไม่ได้ ทนไม่ไหว ร่างกายลงอยู่ไม่ได้แย่ นี่เพียงแค่เรื่องศีล ขั้นต้นๆก็ค้านกันเสียแล้ว แล้วเราจะเอาความเจริญด้วยธรรมด้วยวินัยข้อไหนกันพอเริ่มจ่อปากประตูก็ค้านกันแล้วถอยหลังกันแล้ว ยังไม่ทันเข้าเดินในทางถนนหนทางสายของศาสนาเลย พอเริ่มเดินขั้นต้นเท่านั้นแหละพอขึ้นต้นทางก็ค้านกันแล้ว นี่นะหรือนักปฏิบัติศาสนานี่นะหรือนักทำให้ศาสนาเจริญ หรือทำให้ศาสนาเป็นอย่างไรกันแน่ พากันพิจารณา พระพุทธเจ้าก็ฉันมื้อเดียวตลอดและมีอายุถึงแปดสิบปี พระภากุละฉันมื้อเดียวตลอดมีอายุร้อยยี่สิบปี พระอานนท์ฉันมื้อเดียวมีอายุอยู่ร้อยร้อยยี่สิบปีพระอนุรุทธฉันมื้อเดียวมีอายุได้ร้อยยี่สิบปี พระมหากัสสปะ ฉันมื้อเดียว มีอายุอยู่ได้ร้อยยี่สิบปี นะ ไว้ไง กินมื้อเดียว อายุร้อยยี่สิบปีกินเก้าคนคนอายุกี่ปี นะว่าไง อะไรจริงอะไรจริงนะ พิจารณากันดู นี่เราเป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณากัน ศาสนาเป็นของดีจริงมีจริง ถ้าหากว่าเป็นของไม่มีจริงไม่มีจริงแล้วลงลงอยู่ไม่ได้ และเป็นของอัศจรรย์ใจจริงๆเป็นของอัศจรรย์ใจจริงๆเพราะจิตสามัญธรรมดานั้น ไม่สามารถจะเข้าใจได้ เหมือนเปรี้ยวหวานมันเค็มนั่นแหละ ต่างคนต่างไม่เคยกินแล้วพูดกันไม่มีทางเข้าใจ ค้านกันเรื่อยไป แต่ถ้าต่างคนต่างกินแล้วมาพูดกันไม่มีเสียงค้านกันเลย เพราะกินด้วยกัน นี่คนปฏิบัติศาสนา กับคนไม่ปฏิบัติศาสนาแล้วพูดไม่เข้ากัน หรือต่างคนต่างก็ปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติด้วยกันก็พูดกันก็ค้านกันอยู่นั่นแหละ ถ้าคนหนึ่งปฏิบัติคนหนึ่งไม่ได้ปฏิบัติก็ค้านอยู่นั่นแหละ ถ้ามาปฏิบัติด้วยกัน ก็หมดเรื่อง ดูเรื่องกินนะพูดเรื่องอะไรที่ต่างคนต่างเคยกินนะพูดแล้วเข้ากันจ้อยเลยทีเดียว อืมเพราะมันมีพยานในตัวด้วยกัน เราท่านทั้งหลายต้องการให้ศาสนาเจริญ มันต้องเจริญด้วยข้อปฏิบัติที่คนคนมาปฏิบัติสิ ศาสนานั้นเขาไม่มีเสื่อมแล้วไม่มีเจริญแล้ว ศีลห้าไม่เคยเพิ่มขึ้นมาเลย เป็นพันปีเขาจะเสื่อมยังไงเขาจะเจริญยังไงเดี๋ยวนี้ก็อยู่ห้า ศีลแปดไม่เคยมีจำนวนเพิ่มขึ้นเลย ไม่อ้วนไม่ผอม ไม่แก่ไม่เฒ่า คงเส้นคงวา เมื่อสองพันปีก่อนศีลแปดก็ศีลอย่างนี้ละ ศีลสิบศีลในพระปาฏิโมกข์ศีลนอกพระปาฏิโมกข์ศีลทุดงวัดไม่มีอ้วนไม่มีผอมไม่มีนมไม่มีแก่ เป็นอยู่อย่างเงี้ย ศีลธุดงควัตร ก็ไม่มีอ้วนไม่มีผอมไม่มีนมไม่มีแก่คงเส้นคงวาอยู่อย่างเงี้ย สมาธิอีกทุกๆประเภท ไม่มีอ้วนไม่มีผอมไม่มีนมไม่มีแก่เป็นของอยู่เท่าเดิม ปัญญาทุกๆประเภทปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ประกาศไว้ ทุกๆประเภทไม่มีอ้วนไม่มีผอมไม่มีนมไม่มีสาวอยู่เท่าเดิมเนี่ย คิดดู แล้วจะให้ศาสนาเขาเจริญยังไงเขาไม่มีเจริญเขาอยู่อย่างนั้นละ แล้วเขาไม่มีเสื่อมเขาอยู่ตรงนั้นละ คนปฏิบัติเต็มหมดทั้งโลกศาสนาก็ไม่เจริญ ไม่ปฏิบัติกันทั้งโลกศาสนาก็ไม่เสื่อมคนก็กคนได้ประโยชน์จากศาสนาเพิ่มขึ้นหรือลดลงนี่เราเรียกกันว่าเสื่อมว่าเจริญ เรื่องของคน ก็ในเมื่อเรามีพระประเภทที่คอยจะค้านศาสนาและจะเจริญเหรือ เพียงแต่พระมีหน้าที่เป็นผู้นำก็ค้านกันแล้วและศาสนาจะเจริญเหรือ นี่เป็นสิ่งที่ควรคิด พวกเราเหมือนกัน ท่านที่มีความดีความงามที่จะปฏิบัติได้เพียงแค่ศีลห้า คนที่ชอบฆ่าสัตว์ก็ขอยกเว้นสักข้อนะครับข้อนี้ คนที่ชอบลักก็ขอยกเว้นสักข้อนะครับข้อนี้ นักเลงเจ้าชู้อบอาบนวดก็ขอสักข้อนะครับข้อนี้ นักเลงที่หกกี่เทศจะคอยหมอความ ก็ขอสักข้อนะครับข้อนี้ นักดื่มก็ขอสักข้อนะครับข้อนี้ขอวันเดียวเท่านี้แหละแล้วไม่ขอใคร ก็การผิดศีลก็คือการผิดโทษการเข้าไปอยู่ในความผิดนั้นก็เป็นความเป็นนักโทษ แล้วก็ผิดแล้วก็ไปขอโทษขอใครก็ของเราไม่ได้โทษนะสิ เพราะมาเอาโทษเอาไว้แล้ว เดินเข้าไปในกองไฟจะไม่ให้ไฟเผา ว่าไง นี่เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราควรพิจารณากัน เราควรพิจารณา เรื่องของกฎธรรมชาติธรรมดา เราจะไปขอกับใคร จะไปกดอุทธรณ์ฎีกากับใคร ไม่มีทางที่จะพูดกันได้ เราปฏิบัติได้เป็นคุณค่าประจักษ์ใจเป็นประโยชน์ที่ใจ ใครปฏิบัติไม่ได้ก็มีโทษติดอยู่ที่ดวงใจ ดวงใจอยู่ไหนไปไหนโทษคุณติดอยู่ที่นั่น เราไปเรามาก็อยู่นี่ ติดอยู่ที่ดวงใจนี่ตัวที่เราทำมาแล้วตลอดอายุติดอยู่ที่ดวงใจนึกดูเห็น ดีที่เราทำมาตลอดอายุ ติดอยู่ที่ใจนึกดูแล้วลึกแล้วเห็น เนี่ยเราไม่ได้พาขึ้นรถขึ้นลามาด้วยแต่ก็มีก็มันมีแล้วมันมีติดอยู่แล้วทำไงอืม เราก็เอาดีที่มีแล้วเป็นแบบฉบับ มันมีรสชาติอย่างไร ดีอีกหลายชั้น จะต้องมีรสชาติมีคุณค่ามากไปกว่านี้ เราเอาดีนั้นเป็นกำลัง เป็นกำลังเป็นเลี้ยวเป็นแรง เพื่อจะตะเกียกตะกาย ลดความหลวมเหลว ลดความมากง่าย ลดความอ่อนแอของเราออกไป เพื่อให้มันเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวยิ่งยิ่งขึ้น การปฏิบัติธรรมจะทำให้เราสำเร็จ ทั่วทั้งหลาย เราเห็นประจักษ์ใจแล้วว่าที่ทำแล้วแต่แล้วมันติดอยู่ที่ใจแกะมันไม่หลุด ก็หยุดมาเสีย อย่าให้อาหารกับมันหยุดเสีย พยายามเว้น ตั้งแต่ความคิด อย่าไปคิดมันมันดีไปแล้วมันชั่วไปแล้วผิดไปแล้วปล่อยให้มันเป็นอวกาศไป ตั้งหน้าตามาคิดอย่างเดียวคือคิดแต่จะตะเกียกตะกายขึ้นไปหาพ้น ตะเกียกตะกายในความดี เมื่อเราก้าวมาได้ไกลเข้าไกลเข้าความชั่วมันอยู่ไกล ความดีมันก็มาขวางแนบแน่นติดเต็มอยู่ในดวงใจ ชั่วเข้าไม่ได้ชั่วเข้าไม่ได้ก็โทษทุกข์ก็เข้าไม่ได้นี่นี่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหากันพิจารณา หากันตั้งอกตั้งใจ เราต้องจริง ถ้าเราไม่จริงในทาน เราไม่จริงในศีล เราไม่จริงในภาวนา เราไม่จริงในปัญญาไม่จริงที่นั่งนี้ที่นั่งใหม่ก็จริง ต้องจริงมันที่นั่งนี้มันยืนนั่งไปนั่งที่ใหม่ก็จริง จริงหนึ่งไม่ได้จริงสองจริงสามจริงสี่มันก็ตามมาจากหนึ่งสามหนสี่หนนั่นแหละจริงหนึ่งก็ก่อน ถ้าหนึ่งจริงไม่ได้แล้วสองสามมันมีทาง จริงในที่นาทีนี้ไม่ได้นาทีนี้มันก็มีนาทีไม่จริงตลอด จริงในนาทีวินาทีนี้ไม่ได้วินาทีนั้นก็ไม่มีวินาทีจริงไม่จริงตลอด จริงในชั่วโมงนี้นะชั่วโมงนั้นนะเป็นชั่วโมงจริง จริงในวันนี้นะ ในวันนั้นนะก็เป็นวันจริงจริงในปีนี้นะในปีหน้าก็เป็นปีจริง กายนี้แต่ทำลายไปจริงในชาตินี้ได้ชาติหน้ามันก็จริง ให้มันจริง ถ้าจริงลงไป เมื่อเราปฏิบัติจริงจะรู้จริงเห็นจริงในรับรสจริง การปฏิบัติธรรม ทำไม่เหลือสูญไหน ถ้าหากว่าใครปฏิบัติจริงได้รับรสชาติจริง อย่างที่เรายกมาเป็นตัวอย่างท่านผู้รักษาเนเนตรอิติลง ทุกเรื่องของการนอนไม่มี ทุกเรื่องของการนอนไม่มี ทุกเรื่องการไม่นอนก็ไม่มีทุกเรื่องของการไม่นอนก็มีมีแต่สุขอยู่ในภาวนา ภาวนานะเพราะมันจริงในศีลและเต็มขอบเขตจริงเล็ดลงสะอาด เรื่องศีลและปัญหาเรื่องกีดขวางของศีลหมดไป ก็ได้ผ่านเข้าไปในแดนของภาวนาสมาธิ เมื่อจริงในภาวนาสมาธิแล้ว พ้นทางกีดขวางของสมาธิทุกๆเพศแล้วก็จริงในปัญญาได้รับรสชาติของปัญญาจริงศีลจริงสมาธิปัญญาจนกระทั่งจริงไปจริงไปจนศีลมาอันเดียวกับที่ใจสมาธิมาเป็นอันเดียวกับที่ใจปัญญามาเป็นเดียวกับที่ใจก็เป็นเอกสมังคีเป็นธรรมสมังคีเป็นธรรมเดียว ธรรมเดียวอยู่ที่ใจเดียว กิเลสมารวมที่เดียวธรรมมารวมที่เดียวประหัตประหารกันตัวต่อตัว กิเลสอันตรธานสูญไปจากใจ ธรรมเท่านั้นธรรมเท่านั้นเป็นเจ้าของใจ ใจเท่านั้นครองธรรม ธรรมเต็มดวงใจนี่เป็นหลักสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต้องการ รสชาติของธรรมจริง จงเชื่อปัญญาตรัสรู้พระพุทธเจ้าก็พ้น ท่านที่ปฏิบัติมาก่อนก็พ้นที่ปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ก็พ้น แล้วก็ได้เป็นคนนั่นแหละ มีกิเลสมาแล้วด้วยกันนั่นแหละแล้วก็ได้รับรสชาติของธรรมนั่นแหละ รสของกิเลสทิ้งออกไปเหลือแต่รสของธรรมรางวัลดวงใจ รางวัลดวงใจดวงใจมีแต่ธรรมเท่านั้นทั้งกลางคืนทั้งกลางวันทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งหลับทั้งตื่นมีแต่ธรรม ธรรมเท่านั้น เต็มอยู่ดวงใจ ธรรมเต็มดวงใจเมื่อธรรมเต็มดวงใจก็สุขเท่านั้นอิ่มเท่านั้นเบิกบานเท่านั้นกล้าหาญเท่านั้นตัวจิตเป็นจิตปกติ เป็นจิตว่างว่างจากสิ่งรบกวนรังควาน ว่างจากสิ่งทิ่มแทง ว่างจากความเผาลนว่างจากความล้มลุกคลุกคลานนี่คือธรรมเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปจงตั้งใจให้มันจริง รักศีลประกาศศีลและรักษาให้มันจริงกัน